ครับในวิดีโอคลิปนี้นะครับจะพูดถึงเรื่องของ กฎกระแสไฟฟ้าของเคอร์ชอฟนะครับ คืออย่างนี้ครับสมมติว่าเรามีจุดอยู่จุดหนึ่งนะครับในวงจรนะครับ เช่นผมวาดวงจรให้ดูนะครับก็คือประมาณนี้ครับ นะแล้วจุดนี้นะครับมันก็มีการแยกนะออกไปเป็นสอง สองเส้นให้ว่าสมมติว่ากระแสตรงนี้นะครับไหลเข้ามาตรงนี้ นะครับ มันก็จะมีการกระจายไปนะครับสองทางก็คืออันนี้อันหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่งนะครับ นะครับ กฎ กระแสไฟฟ้าของเคอร์ชอฟนะครับก็ก็จะบอกว่าณจุดใดๆนะครับในวงจรไฟฟ้านะครับ ผลรวม ของกระแสไฟฟ้าเนี่ยที่ไหลเข้านะครับจุดเนี้ยนะครับไหลเข้าจุดจุดใดๆจุดนะครับ ก็จะเท่ากับผลรวมของกระแสไฟฟ้าที่ไหลออก นะครับก็คือ เข้าเท่าไหร่ก็ต้องออกไปเท่านั้นนะครับ มันถ้าเกิดเราเขียนเป็นเหมือนกับเป็นสมการนะครับเช่นถ้าเราบอกว่าอันนี้นะครับ มีชื่อว่า I นะครับ ผมเขียนเป็น ไอ หนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น ไอ สองนะครับ แล้วอันนี้ก็เป็น ไอ สาม นะครับ สมการก็คือว่า ไอ หนึ่งนะครับไหลเข้าถูกไหมครับเท่ากับนะนี่ฝั่งเข้านะ นะครับ เข้าเนี่ยต้องเท่ากับออกนะครับ คือผลรวมนะผลรวมขาเข้านะครับเป็นซิกมาขาเข้าเท่ากับขาออกนะครับขาออกก็คืออะไรครับก็คือ I ตรงนี้ครับ ไอ สองนะครับ บวกกับนะครับ ไอ สาม นะครับอันนี้ก็คือเป็นกฎกระแสไฟฟ้าของเคอร์ชอฟนะครับ